สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูนะคะในเรื่องพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของทวีปออสเตรเลีย อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะ ทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียเป็นดินแดนแห่งสุดท้ายของโลกค่ะ ประเทศออสเตรเลียมีพื้นที่มากกว่า80%ของพื้นที่ทวีปทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่อยู่ในทวีปนี้นั่นเองค่ะ ประชากรส่วนใหญ่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลตะวันออก บริเวณเทือกเขาเกรทไวดิ้งค่ะ มีแม่น้ำสายสำคัญสำคัญของออสเตรเลียและโอเชียเนียนะคะ คือ 1. แม่น้ำดาร์ลิงและแม่น้ำเมอรี่ค่ะ และบริเวณตอนกลางของทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งมาก ชาวพื้นเมืองออสเตรเลีย ชื่อว่าชาวอบอริจินีสเป็นชาวพื้นเมืองที่อาศัยดั้งเดิมอยู่บริเวณนี้ และเครื่องมือล่าสัตว์ของชาวบอริจินีสเรียกว่าบูมเมอแรง และในต่อมาอังกฤษได้ส่งเจมส์คุกหรือกัปตันคุกที่เรารู้จักมาศึกษาดาราศาสตร์ทางเกาะตาอิติและทางทะเลใต้ออสเตรเลียในจินตทัศน์ของชาวตะวันตก ทุกคนจะให้ชื่อว่า Terra Australis Incognita หรือดินแดนที่ไม่มีใครรู้จัก ออสเตรเลียเป็นดินแดนที่ชาวยุโรปค้นพบเป็นทวีปสุดท้ายค่ะ ชาวดัตช์และบริษัทของลูกเรืออินเดียตะวันออก ได้มาค้นพบสถานที่แห่งนี้และเรียกว่านิวฮอลแลนด์แต่ก็ไม่ครอบครองสถานที่แห่งนี้ค่ะ เพราะคิดว่าสถานที่แห่งนี้เป็นดินแดนของพวกป่าเถื่อน ต่อมาอังกฤษได้สูญเสียอเมริกาเป็นแหล่งระบายนักโทษ เพราะว่ามีการเรียกร้องเอกราชในตอนนั้น ก็เลยหาดินแดนใหม่นั่นก็คือออสเตรเลียให้เป็นแหล่งระบายนักโทษในเวลาต่อมาค่ะ ออสเตรเลียส่วนใหญ่เป็นดินแดนที่แห้งแล้ง ไม่เหมาะแก่การทำเกษตร แต่มีทุ่งอันกว้างใหญ่เหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์ ซึ่งสัตว์ที่เราเลี้ยงนั่นก็คือแกะค่ะ ซึ่งเราจะได้นึกถึงเวลาเราเลี้ยงแกะหรือนึกถึงครีมลกแกะ เราจะนึกถึงออสเตรเลียและนิวซีแลนด์นั่นเองค่ะ แกะได้กลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจ ซึ่งทำเงินให้กับอังกฤษเป็นอย่างมาก ทั้งการส่งออกผ้าขนแกะนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นออสเตรเลียจะเป็นดินแดนที่มีการเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะแกะเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆที่นักเรียนได้รู้จากครู เดี๋ยวจะพาไปชมว่าทวีปแห่งนี้เป็นอย่างไรบ้าง และมีความน่าสนใจหรือมีลักษณะโดดเด่นอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right, I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนักเรียนที่ได้เรียนรู้เรื่องทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนีย ครั้งหน้าเราจะมีเรื่องอะไรมาให้นักเรียนเรียนรู้กัน ไว้ติดตามชมด้วยนะคะ และอย่าลืมไปอ่านหนังสือเพื่อทบทวนความรู้ที่ได้จากวันนี้ด้วย สวัสดีค่ะ
The way you bite your lips.